ดีว่ามันมีรถพ่วงอ่ะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ห้องเช่าเลขที่ 74/54 ใกล้บริเวณสามแยกบ้านอ่างเวียน ถนนสายหนองชาก เนินโมก หมู่ที่ 10 ตำบลหนองอีรุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี หลังจากรับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุล้อรถบรรทุกพ่วง หลุดกลิ้งเข้าไปชนกับประตูบ้านเรือนของประชาชน ได้รับความเสียหาย ที่เกิดเหตุพบร่องรอยความเสียหายเกิดขึ้นกับเสาเหล็กถูกชนกระแทกจนยุบหนึ่งต้น
ประตูนี่คือประตูเหล็กเลยใช่ไหม
ไฟท้ายรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง Honda Wave สีแดง ทะเบียน 2 กกน 64 ชลบุรี ที่จอดไว้แตกเสียหาย
ครับอย่างอื่นไหมมีเสียหายไหม
นอกจากนี้ประตูเหล็กถูกล้อรถพุ่งชนพังเสียหาย
อย่างอื่นมีเสียหายไหม
และมีล้อรถขนาดใหญ่อยู่ที่พื้นหน้าห้องเช่า
เราเดินไปถึงนาทีไหม
ตรวจสอบพบน็อตที่ยึดล้อรถขาดทั้งหมด
ก็ปาเข้าในห้อง
นอกจากนี้ยังพบล้อรถบรรทุกขนาดเดียวกัน
ได้ยิน เหรอ
กระเด็นข้ามไปชนกับต้นไม้ศาลพระภูมิเจ้าที่ได้รับความเสียหายเล็กน้อย
สั่นเลยเหรอลุง
โดยมีรถต้นเหตุคือรถบรรทุกพ่วงฮีโน่
โอ้ยตัวสั่นเลยเหรอ ปกติเราต้องมานั่งท้ายรถใช่ไหม
หัวสีขาว ทะเบียนส่วนหัว 84-7144 ชลบุรี
อ๋อป้อนข้าวคนป่วยพอดี
ทะเบียนตัวพ่วง 81-5374 ชลบุรี
ถ้าอย่างนั้นก็โดนเต็มๆเลย
จอดชิดริมถนนฝั่งซ้ายมือ ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 600 เมตร สภาพล้อหลังฝั่งคนขับหลุดหายเหลือเพียงเหล็กที่ใช้สำหรับยึดล้อรถ มีรอยครูดกับพื้นถนนเป็นทางยาว จากการสอบถามคนขับรถพ่วงที่ไม่เคยเปิดเผยชื่อและใบหน้าเล่าเพียงว่าขับรถบรรทุกพ่วงนำหินคลุกไปส่งให้กับลูกค้าที่อำเภอเกาะจันทร์มาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งรถขับมาเกิดอาการเอียงตัว
อยู่ตรงนี้บ่อยไหม ตอนนั้นเสียงดัง
จึงจอดริมถนนลงมาดูพบว่าล้อหลังฝั่งขวาส่วนบรรทุกพ่วงล้อรถได้หายไปจึงย้อนกลับไปดูพบว่าล้อรถได้เข้าไปชนกับข้าวของชาวบ้านได้รับความเสียหายดังกล่าว